ส่องเส้นทางเป็นนักบินตามรอยคนดัง EP ที่ 2 น้องเพลงชนม์ธิดาอัศวเหม ถ้าอยากจะเป็นนักบินแบบน้องต้องทำยังไงกันนะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Yingaaมาแชร์ช่วงนักบินหญิงขอบอกนะคะ วันนี้เรื่องราวที่หลายๆคนให้ความสนใจกันมากเลยนะคะ ก็คือการเป็นนักบินของน้องเพลงชนม์ธิดาอัศวเหมนะคะ หลายๆคนก็อยากจะเป็นนักบินแบบน้องบ้างนะคะ วันนี้หญิงก็จะมาแชร์นะคะว่า ถ้าเราอยากจะเป็นนักบินแบบน้องเพลงเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้ก่อนนะคะว่า การเรียนเป็นนักบินแบบน้องเพลงเนี่ยต้องเรียนที่ไหนนะคะ จุดสังเกตเลยนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราดูที่ชุดนักบินของน้องเพลงนะคะ จะมีจุดหนึ่งที่เราสามารถสังเกตได้นะคะ นั่นก็คือแพทช์ตรงนี้เลยค่ะ กองบิน 6 ฝูงบิน 604 กองทัพอากาศไทยค่ะ กองบิน 6 ฝูงบิน 604 ของกองทัพอากาศนะคะ จะมีหลักสูตรหนึ่งค่ะ เรียกว่า หลักสูตรนักบินส่วนบุคคลนะคะ ในส่วนของการบินพลเรือนค่ะ ในหลักสูตรนี้นะคะ บุคคลทั่วไปนะคะ ก็คือเป็นคนธรรมดาได้ละค่ะ ไม่ต้องเป็นทหารหรือตำรวจนะคะ สามารถที่จะเรียนหลักสูตรนี้ได้ค่ะ โดยที่ในแต่ละปีนะคะ ทางฝูงบิน 604 เนี่ยก็จะมีการเปิดรับสมัคร 1 ครั้งนะคะ บุคคลที่สนใจสามารถที่จะสมัครได้นะคะ โดยมีรายละเอียดเนี่ยตามรูปแบบนี้เลย คนที่เรียนหลักสูตรนี้นะคะ แล้วก็เรียนจบสอบใบอนุญาตได้นะคะ ก็จะได้รับใบอนุญาตนักบินส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะขับเครื่องบินส่วนตัวได้เลยนะคะ